หิวก็หิว กุ้งก็น่ากิน โอ้ยลูกพญาอย่างข้า อยากกินต้องได้กินสิ กลิ่นอะไรหอมๆน่ะ เท่าไหร่จ้าพ่อค้า เอ๊ะ อัดข้าไปไหนเนี่ย ข้าต้องลืมไว้ที่เรือนแน่ๆเลย ทำยังไงดีอะหิวก็หิว กุ้งก็น่ากิน โอ้ยลูกพญาอย่างข้า อยากกินต้องได้กินสิ ข้าจะทำไงดีอะเนี่ย
ใจเย็นๆ คุณพระช่วยเจ้าได้นะ
เห็น พระที่ไหนจะช่วยข้าได้ แถวนี้ไม่มีพระสักรูป
กับพระที่คอเองไง มันไปเปลี่ยนเป็นอาจได้นะ ได้ข่าวว่ามีสาขามาเปิดใหม่อยู่ใกล้ๆนี่
จริงเหรอ
จริงค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือโรงรับจำนำ Easy Money สาขาที่ 93 สาขาคลองสวนพลูทางเรามีบริการดีๆ และสิ่งดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ สถานที่บริการกว้างขวางโปร่งโล่งสบาย หายใจคล่องปอด
สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เรามีห้องบริการรับรองไว้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถ ที่นี่เรายังรับฝากทรัพย์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อรวย แหวนหลวงปู่ดู กำไลหลวงปู่เอียด ให้ราคาสูง ทองคำ กระเป๋าแบรนด์เนม ทรัพย์ประเภทไอที และทรัพย์ประเภทอื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากฝากทรัพย์แล้ว ทางเรามีสินค้าหลุดจำนำมากมายอีกด้วยค่ะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า มีการรับประกันทุกชิ้นค่ะ พิเศษโปรฉลองเปิดสาขา ลูกค้าใหม่ดอกเบี้ยเพียง 0.99% เดือนแรก อายุตั๋วนาน 5 เดือน ทางเรานะคะมีบริการย้ายตั๋วฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ทองคำฟรีค่ากำเหน็จลดบาทละ 150 ชอบสินค้ากับทางเราผ่อนสบาย 0% นาน 4 เดือน เครื่องประดับเพชรพลอยลดสูงสุด 15% Easy Money สาขาคลองสวนพลูนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ จะเป็นตึกสีแดงโดดเด่นอยู่ติดถนนสายเอเชีย ใกล้เซ็นทรัลอยุธยา หรือสามารถมาตามแผนที่ได้เลยนะคะ